สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแอน Channel นะคะ คุณตาชาญก็มาถ่ายคลิปแป๊บเดียวค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณยายออนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่นิ่มมาแล้วนะคะ พี่วี พี่วิศวินนะคะ เมื่อตอนบ่ายมีคนมาบอกในช่องว่า คนที่มาซุ่มเมื่อคืนเป็นอ๋อ ยังไม่มืดเลยกกอกอ๋อใช่ยังไม่มืดนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะมืดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คุณตาก็เดี๋ยวไปดูซิคุณตาให้อะไร คุณตาทำอะไรเอ่ย คุณตาเล่าความฝัน เดี๋ยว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  เดี๋ยวคุณตาเดี๋ยวก่อน คุณตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าว้าวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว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 รวมกันก่อนรวมกันก่อน
หมูมาเบิดเบิดกันตา
เร็ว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 
ฝันฝันฝัน
กำลังจะเล่ากำลังจะเล่า
ต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้มาดูคุณตา
ตัวไหน
เรามาดูคุณตาชาญเล่าความฝัน
เว้ากันเว่าเรื่องปลาร
ถนะครับรถนะครับ
อ้าวรถรีบรีบ
เห็นบอกตาบอกว่านะเมื่อเห็น
พรุ่งนี้ตัวไหน ตอบไม่ได้ แต่จะเล่าความฝันให้ฟัง
อ้าว
ให้เขาไปตีกันเองเนาะ
ได้ได้ได้
ฝันเมื่อคืนไหมตา
ฮะ
ฝันเมื่อคืนป่ะครับ
หลายวันแล้ว
เมื่อคืนนี้ฝันขอโทษนะ แต่คงจะไม่เป็นหวยนะ
อ๋อจ้ะ
ฝันเห็นรองเท้าคอมแบท แค่นี้ลงไปแค่นี้ แต่รู้สึกว่าคนคนนั้นใส่ชุดสีกากี ไม่เป็นหวยตรงนี้ แต่มันจะเป็นปัญหานิดหน่อย
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร อันนี้คือตาฝันเมื่อคืนนี้
ฝันเห็นรองเท้าคอมแบท
เออ แล้วก็เห็นแค่นี้ลงไป
เห็นแค่ขาลงไป
ขาเดียว
ขาเดียว
เออ แล้วก็คนที่ใส่คอมแบทก็คือคนที่ใส่ชุดสีกากี
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ครับ
ไม่เป็นหวย
ไม่เป็นหวย
หวยแล้วครับ
ขอตัวเป็นหวย
ขอตัวเป็นหวย
ฝันที่เป็นหวย
8 ค่ำ8 ค่ำตาฝันเห็นเด็ก
ครับ
เห็นเด็กคนหนึ่งอายุ9 ขวบเดินลงไปในห้วย
ครับ
แล้วก็เดินลงไปในน้ำ
ครับ
แล้วก็หายไปเลย
เด็กคนหนึ่ง
เด็กคนหนึ่ง
8 ค่ำอายุ9 ขวบ
ไม่ขึ้น8 ค่ำ
ขึ้น8 ค่ำ
ตาฝัน
ตาฝันตั้งแต่วันที่ขึ้น8 ค่ำ
ใช่ แล้วก็15 ค่ำ
ครับ
15 ค่ำวันวิสาขะ
815
ตาก็ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง คนนั้นชื่อจอจาน
ครับ
แต่คนในหมู่บ้านนี่แหละ
ครับ
ก็เดินเข้ามากอดหลังกอดตาทักกอดข้างหลัง
ครับ
ก็หายไป
ครับ
ก็เท่านั้นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้จะตอบได้ชัดว่า มันจะเป็นตัวไหน
ครับ
เดี๋ยวถ้าเขาบอกนะ ถ้าเขาไม่บอกก็แล้วไป
ครับ
แต่ตีเอานะ
เดียวเอง
เออตีเอา
ไม่ ไม่เมื่อกี้เห็นตาชาญเดินลงมา
มันงับนะมัน
เหมือนได้อะไร
ตาชาญเดินลงมาก็ไปดูพ่อปู่
โอ้
แปลก
เออ แปลกแปลกก็แปลกไปเถอะ มันตารู้คนเดียวก็พอ
ไม่เผื่อแผ่ลูกหลานมั่งเหรอ
เดี๋ยวจะไม่ตาม YouTube ตาชาญน่ะ
โอ้ย
ถ้าอยากรู้ก็ต้องพรุ่งนี้ก็ต้อง
เข้าไปชดเข้าไปกดดู
เข้าไป
ตามดูช่องตาชาญใช่ไหม
นะครับฝากด้วยนะครับ
หมดเลยตาชาญพูดอะไรว่าอะไร
โปรโมททีเดียวคุ้มเลยครับ คุ้มเลย
ถ้าอยากรู้ว่าตาชาญเดินมาดูองค์พระปู่ทำไม
ถ้าอยาก
ต้องเข้าไปดูในคลิป
พรุ่งนี้
งาน
ดู
4 โมงเช้า
เรียบร้อยแล้ว
ตาชาญกกอกตาชาญบ้านกตาชาญบ้านกกอก
แต่วันนี้ตาไม่ลง
เดี๋ยวเราจะ
อ้าว
ปัญหาก่อน
อ้าว
พรุ่งนี้ลงช้าเดี๋ยวเขาดูไม่ทันได้บัตรนี่เขาดูไม่ทันหวยออกก่อนทำไงล่ะ
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับหวย
ไม่เกี่ยวกับหวย
อ๋อไม่เกี่ยว
ที่ว่าปู่
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ไม่เกี่ยวกับหวยไม่เกี่ยวกับอะไร
นี่
ตาพูดให้เป็นปริศนาเฉยๆพอแล้วพอแล้ว
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราเข้าไปดู
2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในช่อง
ตาเป็นงาน
ตาชาญนะครับว่า
ประมาณ 10 โมงเช้า
10 โมงเช้านะ
มี10บอก10 โมงเช้าเลยนะ
จะปล่อยคลิปที่ว่า
เออ
น่าจะเป็น
ตาชาญบ้านกกอก
น่าจะมีอะไรสักอย่างเนี่ยถึงตาชาญถึงเดินเข้ามาดูแล้วเนาะน่าจะมีอะไรสักอย่างแล้วเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อย
ตาชาญบ้านกกอก
ตาชาญบ้านกกอกนะครับ
ตาชาญบ้านกกอกนะ
ทำเองถ่ายเอง
สังเกตตาเลยนะ
รถเองไม่ได้
สังเกตตาเลยนะแต่ละคนเนี่ยนะ
ทำเองถ่ายเองแต่ก็
หวยกำลังจะออก
มีมัน
ตาเข้ามาอะไร
ตาชาญมีเคยย้างมาลงแบบนี้นะ
ก็แปลกพากันแปลกใจตกใจ
ปกติต้องไปหาเราก่อนนะเนาะ
ก็แสดงว่าสังเกตตาอยู่
จะจอดแล้วเราเดินมาหาพวกเราก่อนเดี๋ยว
งวดนี้มาแปลก
ตาก็จะกลับแล้วขอบคุณมากค่ะคุณตาค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้
ถอยหลังจะเดินหน้า
เอา
กิน
บุญ
นี่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณตาชานะคะไปแล้ว